สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่พายุเข้านะครับ แต่คาดการแล้วเข้าแต่ฝน ได้แค่หางนะครับ <laughs> ได้แค่พรำๆ พอหายฝุ่นนะครับ พอแดดส่องลงมาก็แห้งเหมือนเดิม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าท่อนพันธุ์ผมอนุบาลไปแล้ว นี้ผมจะมาอัปเดต ที่ปลูกไปแล้วประมาณ สัปดาห์หนึ่งนะครับ ประมาณสัปดาห์หนึ่ง ก็ขึ้นนะ เนี่ย แตกขึ้นมาแล้วนะแตกหน่อขึ้นมาแล้ว นะครับเดี๋ยวเดินอัปเดตไปพร้อมกันครับ ผมปลูกทยอยปลูกเรื่อยๆครับ3แถวแรกนี้ค่อนข้างโตแล้ว อันนี้ประมาณ1สัปดาห์3แถวแรกนี้ปลูกก่อนประมาณ เกือบ2สัปดาห์ละ ส่วนอันนี้1สัปดาห์ ครับดูครับ อัปเดตครับนี่ มันจะโตไล่ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าจากโตมากมาหา ไล่มาเรื่อยมาเรื่อยเรื่อย ไล่ไปเรื่อย ไปฝั่งนู้น ครับ ก็ อัปเดตประมาณนี้นี่ แถวนี้แล้วกัน ประมาณกันฮะโตไล่ๆกันไป นี่ หญ้าก็เริ่มมีแล้วครับหญ้าเริ่มมีแล้ว ผมจะใช้เป็นผ้าคลุมดินนะครับเป็นผ้าคลุมดินที่ น้ำไหลผ่านได้นะครับก็จะมาคลุม มันจะกว้าง1เมตรแล้วก็ยาว200เมตรนะผมจะซื้อมาผืนหนึ่ง แล้วก็ผมจะ ตัดแบ่งครึ่งนะครับแล้วก็ วางคลุมทีละ2แถวนะปึ๊กปึ๊ก แต่เหลือหลุมไว้นะ ไม่ให้หญ้ามันขึ้นตรงด้านข้างนะครับ ส่วนหญ้ามันก็จะขึ้นเฉพาะขอบหลุมแล้วก็เดี๋ยวถอนเอานะครับ ผมดูราคามัน 1,999 บาท ก็ ราคาค่อนข้างสูงอยู่แต่มันก็ อายุ การใช้งานมัน5ปีนะครับผ้าคลุมดิน เดี๋ยว อยากได้เอามาใช้เหมือนกัน1สัปดาห์นะครับเนี่ยก็ขึ้นมา ไม่ได้ปุ๋ยรองก้นหลุมนะเพราะหลุมมันลึกอยู่แล้วเดี๋ยวเอาปุ๋ยใส่ทีหลัง โอ้นี่ดินถล่มลงไป ผมมาลอกกาบอ้อยครับ ลอกกาบอ้อยในแปลงให้มัน แดดส่องลำให้มากที่สุดนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ปลูกเพราะว่า ตามที่วางแผนไว้จากคลิปที่แล้วนี่แหละที่ อนุบาลไว้นะครับเพราะว่าพายุจะเข้าแต่ไม่เป็นไรครับ มันเข้าแต่มันไม่ตกตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเอาอนุบาลแล้วก็ไม่เสียหาย เราก็วางแผนทำงานอื่นไปก่อนแต่ถ้ามันตกลงมาแต่ถ้าเราปลูกไปแล้วแล้วมันตกลงมาอันนี้เสียหาย <laughs> เพราะท่อนพันธุ์จะเน่า งั้นชวนอัปเดตอ้อย1สัปดาห์แล้วกัน ขึ้นนะครับ ขึ้นละหญ้าก็มาพร้อมๆกัน ครับ ทีละหลุมทีละหลุม ดินด้านล่างยังชุ่มนะ ด้านบนมันดูแห้งอยู่แต่ว่าด้านล่างมันยังมีความชื้นอยู่นะครับไม่เป็นไร ก็จะมีบางหลุมที่ยังไม่ขึ้นก็มีเหมือนกันนะเหมือนกับตามันแก่เกินไปมันใช้เวลานาน ต้นพันธุ์จะแก่เกินไปใช้เวลานานสักนิดนึง แต่ตาไหนอ่อนๆ ท่อนไหนอ่อนๆมันก็จะขึ้นมาเร็วนะครับ ไป ส่วนที่โตแล้วก็มี โตแล้วก็อยู่ด้านแถวแรกๆนะครับ ผมปลูกเป็นล็อกนะครับ4แถวเว้น4แถวเว้น4แถวเว้นแล้วก็ตรงกลางแปลงจะตัดขวาง มันจะเป็นล็อกๆเหมือนแปลงผักนะครับ ปลูกลึกครับ ปลูกลึกค่อนข้างลึกเลย อันนี้โตแล้ว2แถวนี้โต ครับ2แถวนี้โตแล้ว เนี่ย เพราะว่า2แถวนี้เพาะต้นกล้านะฮะเพาะต้นกล้าแล้วก็เอามาหย่อนลงในหลุมนะครับ โตแล้ว จัดการปัญหาเรื่องของ ปลูกตื้นแล้วอ้อยล้มนะครับเหมือนแปลงแรกอันนั้นสุพรรณบุรี50อันนี้สีสำโรง นะก็ ปลูกลึกเลยนะปลูกลึกๆเลยแล้วก็ดินด้านข้างเอาไว้เยอะๆ เพราะว่าเอาไว้กลบโคนนะครับ นี่ค่อนข้างโตเลย นี่เห็นไหม อันไหนตื้นผมก็มาแต่งฮะ มาแต่งก็คือขุดแล้วก็หย่อนลงไปให้ลึกกว่าเดิม <laughs> เพราะนั้นผมรีบปลูก นั้นรีบปลูก ขุดบ้างไม่ขุดบ้างแถวแรกๆนะแต่แถวหลังๆผมขุดหลุมตลอดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเอาลึกๆเลย นะเห็นไหม ลึกๆไปเลยเห็นไหมครับ ไม่มีปัญหาเรื่องของ อ้อยล้มแน่นอนนะครับ เพราะปลูกลึกมาก ผมถ่ายรูปก่อน โอเค นี่เป็นคันนานี่ก็แปลงข้าว ฝน รอฝนนะฮะรอฝน พายุเข้าได้แต่หางมัน ตัวพายุยังไม่ได้เลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่ตกก็ดีฮะ <laughs> ข้าวตายไม่เป็นไรแต่อ้อยเนี่ยมันจะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วถ้าเจอพายุมาเดี๋ยวมันล้ม ขายอ้อยได้มากกว่าข้าว ไปอัปเดตอ้อยอันนี้กันดีกว่า อัปเดตอ้อย หยวนเจียง2หลุมแล้วก็ RK 03นี่อ้อย RK เอ้ยอ้อยหยวนเจียงนะครับ2หลุม นี่2หลุม นี่ หยวนเจียงนะครับ2หลุมนี้เป็นหยวนเจียง ส่วนนี่ RK มี1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 7หลุม นะครับ ส่วนนี้เป็นดำไต้หวันนะครับนี่ อันนี้เป็นดำไต้หวันนะครับ นี่แตกอย่างดีเลย ปลูกเป็นท่อนเลยนะครับปลูกเป็นลำเลยผมเอาลำวางเลยนะ ลำวางเฉียงๆนะครับ ขึ้นดีดี ปลูกเป็นลำไปเลย ปรับขึ้นดีมาก ดำไต้หวันนะครับ เดี๋ยว มี สมาชิกเพื่อนกัลยาณมิตรที่รู้จักกันใน YouTube ในเฟซนะฮะเดี๋ยวส่งมาให้อีกแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนพันธุ์อ้อยกัน เดี๋ยวส่งมาให้อีกนะเดี๋ยวแถวนี้จะปลูกดำไต้หวันยาวไปอีกนะครับ ส่วน แถวถัดมา สี่หลุมแรกนะสี่หลุมแรกจะเป็น อ้อยไข่นะครับอ้อยไข่อ้อยกินดอกนะครับของประเทศอินโดนีเซียนะครับถ้าข้อมูลไม่ผิดนะเป็นอ้อยกินดอกของประเทศอินโดนีเซีย นี่ ผมบ่มไว้แล้วมันก็แตกตาแล้วคราวนี้ก็มาลงดินก็ขึ้นแล้วครับนี่นะปึ๊บขึ้นมาแล้ว2หลุม3แล้วก็4นะครับ ส่วนถัดไปเดี๋ยวปลูกเป็นพันธุ์อื่นนะครับ อาจจะเป็น แถวเนี้ยผมจะเอาเป็น ดำไต้หวัน เหลืองไต้หวันแล้วก็ขาวไต้หวันนะแถวเนี้ยนะเนี่ยทั้งแถวเลยจะเอาเป็นพันธุ์ของไต้หวันทั้ง3พันนะ มีดำเหลืองแล้วก็ขาวไต้หวันยาวไปเลยสับแถวเนี้ยนะแถวนี้ ส่วนแถวนี้จะแล้วก็หลากหลายพันธุ์เหมือนกัน ก็จะมี จิตรดา มีจิตรดา แถวนี้จะเอาเป็น เบอร์75นะแถวนี้เป็นเบอร์75ด้วย แล้วก็ด้านหลังก็จะมี เหลืองเกษตรด้วยเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับเกษตรศาสตร์มขนะครับมข60นะฮะ ก็ปลูกไปด้วยเดี๋ยวจัดโซนจัดไอ้ล็อกดีๆ แล้วก็เดี๋ยวเอาป้ายมาติดเดี๋ยวลืม นะครับ ส่วนสิงคโปร์ลายไผ่เนี่ยผมจะปลูกไว้ที่บ้านแล้วกันเพราะว่า มันค่อนข้างบอบบาง <laughs> ดูแลดีๆเอาปลูกไว้ที่บ้านแล้วกัน แล้วก็จะมีรกใหม่เสามีรกใหม่เสาก็ไว้ที่บ้านเหมือนกันเดี๋ยวจะปลูกไว้ที่บ้านนะครับเพราะว่า ต้องอนุบาลฮะอันไหนที่มันยังมีน้อยอยู่มันยังมีพันธุ์ที่ ไม่ใช่ไม่มีน้อยแหละมันไม่มีฮะในไทยมันยังไม่มีไงก็เลยต้อง มันมีอยู่ในเฉพาะกลุ่ม คนที่รู้จักกันครับ เฉพาะจริงๆเฉพาะเจาะจงจริงๆที่รู้จักกัน ที่มีพันธุ์เมียโรคไหมเซานะครับ ก็ ยังไม่ถึง อาจจะยังไม่ถึง10คนมั้งตอนนี้ที่มีไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าพี่คนที่ให้พันธุ์ผมมาเนี่ยแกให้ใครไปบ้างแต่ก็เห็นมีแล้วแหละมีฮะ ก็เป็นเพื่อนเฟซกันหมดแล้วครับ <laughs> เป็นเพื่อนในเฟซกัน เกี่ยวกับเรื่องอ้อยคั้นน้ำนี่แหละ เดี๋ยวพ่อขยายพันธุ์ก่อนตอนนี้ผมได้มาจากพี่แก6ตานะแล้วผมก็พอไว้ตอนนี้ขึ้นมา5ตาอีกตาหนึ่งไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไร ตอนนี้ขึ้นมา5ตาแล้วกำลังอนุบาลอยู่นะครับเดี๋ยว ก็จะได้มาลงดินตอนนี้อยู่ในกระถาง ลำต้นไม่เหมือนกับอ้อยพันธุ์อื่น หมายถึงว่าหน่อที่ขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะเรียวๆเป็นเรียวๆเหมือนดูแล้วเหมือนลำไม่ใหญ่มากแต่ตอนที่ผมได้มาแล้วผมตัด ไม่ใช่ตัดหรอกผมดมกลิ่นท่อนพันธุ์กลิ่นมันหอม กลิ่นมันค่อนข้างหอมเป็นอ้อยคั้นน้ำเบอร์1ของเวียดนาม มีรกเหมยเซานะครับอ้อยคั้นน้ำเบอร์1น้ำยังไม่ได้ชิม น้ำยังไม่ได้ชิม เป็นอ้อยนำเข้านะครับ เดี๋ยว จะกล้าชิมหรือเปล่าไม่รู้ต้องขยายพันธุ์ก่อน <laughs> ต้องขยายพันธุ์ก่อน อยากจะมี ก็เนี่ยเดี๋ยวจะปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกไป อันนี้ตอนนี้ปลูกมาถึงตรงนี้แล้วนี่ปลูกมาถึงล็อกนี้แล้วนี่นะล็อกนี้แหละ นี่แหละก็คือ4เว้น4เว้น2เมตร4ล็อกเป็น2เมตร4ล็อกเป็น2เมตรมาเรื่อยๆมาถึงตรงนี้แหละ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นสีสำรวงต่อเพราะว่า ท่อนพันธุ์ยังเหลือที่เหลือแล้วผมสั่งมาเพิ่มอีกเนี่ยเดี๋ยวปลูกสีสำรวงไปอีกน่าจะได้สัก2ล็อกแต่ไม่ใช่สุดทางนะอาจจะได้แค่2ล็อก ไม่ใช่สุดถึงนู่นนะเพราะว่า ผมจะปลูกเป็นล็อกฮะตรงกลางจะเว้นนะเป็นล็อกเว้นประมาณ4เมตรนะไม่ได้ปลูกแถวยาวนะตรงกลางเว้นไว้นะครับ เวลาที่เราเข้าไปจัดการไปอะไรเงี้ยให้มันโปร่งโล่งเรื่องของแมลงเรื่องของเป็นแปลงสาธิตด้วยนะครับสาธิตของผมเองนะวิธีของผมเอง ส่วนนี้ก็จะเน้นเลย สุพรรณบุรี50นะครับเนี่ยยาวเลย เดี๋ยวปลูกทั้งฝั่งนี้ด้วยแล้วฝั่งนู้นด้วยปลูกสุพรรณบุรี50ปลูกน้อยๆดูแลดีๆเลยอันนี้จะเอาแบบแก่นๆเลยก็คือเน้นๆ นะครับ อันนี้ผมปลูกถี่มาก <laughs> สุพรรณบุรี50แปลงนี้ผมปลูกถี่มาก ถี่มันก็เลยจัดการยากนะครับ ตอนโตมันก็โอเคแหละตอนที่มันโตแล้วเห็นไหมมันก็ดูโล่งโปร่งแหละแต่ว่า ตอนที่มันยังไม่โตเนี่ยโอ้โห ทำงานมุดเข้าไปลำบากมาก ส่วนนี้ไม่ค่อยโตนะส่วนโตจะอยู่ตรงกลางที่ซึ่งผมลอกกาบวันนี้นะลอกกาบ ก็คือใช้บันได ลอกขึ้นไปอีกนะครับ ลอกไปถึงยอดเลยอะ ให้บันไดไต่เลย ล้มก็ล้มแล้วนี่นะถ้ามันยาวเพราะว่าน้ำมันดีเกินฝนตกฝนก็ตกดีผมก็ให้น้ำดีด้วย แต่ก็ไม่ได้ให้น้ำมาประมาณ2 เดือนแล้วมั้งเพราะฝนมันตกดีเหลือเกิน พอมันได้ฝนได้อะไรตลอดมันก็ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยเลยสูงยาวไปเรื่อยตรงในกลางแปลงนะ กลางแปลงนู่นน่ะตรงในกลางครับมันจะสูงกว่าตรงนี้อีก อันนี้คือด้านหน้า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตรงกลางเนี่ยโหสูง ข้อเสียก็คือมันล้มมันรับไม่ไหวเพราะปลูกไม่ลึกมากไง ดินไม่มีที่จะไปกบโคนเพราะว่าเราปลูกชิดถ้าเราขุดปุ๊บ มันก็ไปโดนรากไอ้แถวด้านข้างใช่ไหมมันก็ นั่นแหละมันก็เลยไม่มีดินที่จะพยุงลำต้นเยอะมันก็เลย รับน้ำหนักด้านบนไม่ไหวก็เลยล้ม ส่วนตรงนี้จะเป็น ส่วนนี้เป็น มูลาโต้2นะครับยามูลาโต้2 3แถวนะ1นี่นะ1 2 3อันนี้เป็นมูลาโต้ทั้งหมดเลย ตลอดแนวยาวพืบจนสุดนู่นเลย นะครับยามูลาโต้เดี๋ยวไว้เลี้ยงวัวนะครับ เดี๋ยวก็ใครอยากได้ท่อนพันธุ์อยากได้พันธุ์ก็เดี๋ยว แบ่งๆกันไปได้นะครับมูลาโต้2โอเค เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วกันเพราะว่า ไม่ไหวละนี่จะ6 โมงแล้วเนี่ยยังไม่มืดเลย เมื่อกี้ไปยกไม้ไปเก็บยกปืนยกอะไรไปเก็บช่วยพ่อกับแม่ครับ ตรงไหน ผมจะกลับบ้านแล้ว เสียอีกอุ้ยเนี่ย เสียอีกแล้ว เปิดไม่ออกเลย ตัวล็อกด้านในมันเสียคอ นี่ครับวิถีชาว ไร่ ชาวสวน สนุกดีผมว่ามันอิสระดี อิสระ แต่ว่าเราจะตามใจตัวเองไม่ได้เพราะว่า ถ้าไม่ทำเราก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำขี้เกียจไม่ได้เลย โอเคนะครับลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้ทักทาย<laughs> 2 วันหายไป2 วันไม่ได้ลงคลิปเลย โอเคนะครับพายุ มันยังเหลือเวลาอีก6 วันน่ะ แต่มันไม่มีแดดเท่าไหร่นะเนี่ยมันก็จะครึมอย่างเงี้ย มันตกกลางคืนแต่มันตกพรำๆไง พรำแค่ว่าไม่มีฝุ่นอย่างเงี้ย ถามว่าดีไหมสำหรับแปลงอ้อยดีเพราะว่าอ้อยผมมันจะได้ ไม่โดนท่วมไม่โดนน้ำท่วม แล้วก็อ้อยนี้ถ้าดินมาเรียนมันจะล้มแต่ข้าวครับข้าวจะเริ่มแห้งอ่ะก็ นี่ครับการเกษตร การเกษตรมันไม่มีอะไรเราควบคุมยาก นะครับเราควบคุมยากนะครับโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ